โหเจ้าของบ่อเห็นปลาไม่ค่อยขึ้น
<laughs> นึกว่าเอากุ้งมาตกปลา
เอามาให้เกี่ยว
นึกว่าเอากุ้งมาให้เกี่ยวโธ่ใจดีแท้
โค้งเลย เฮ้ยปลา
อืม
เฮ้ยเรื่อง
ออกปลาเหรอ
อืม
กัดเลยอ่ะ
จุฬา
เริ่มกัดเล็กแล้วว่ะ
ขอบคุณครับ